สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา รีวิวการใช้เกียร์ของรถบรรทุกนะครับ เกียร์รุ่นนี้เขาเรียกว่าเกียร์ฟูลเลอร์หรือเกียร์อินตันนะครับ เป็น 9 speed นะครับ ก็ต่างจากเกียร์ ZF ก็คือ ZF ใช้สะบัดเข้าแล้วก็สะบัดออกนะครับ แต่สำหรับเกียร์รุ่นนี้ เป็นเกียร์ดีดนะครับ นี่นะฮะปุ่มดีดอยู่นี่นะครับ ดีดขึ้นดีดลงนะฮะ ขั้นตอนแรก สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยขับเกียร์รุ่นนี้นะครับ ก็คือ เกียร์หนึ่งก็เหมือนรถทั่วไปนะฮะ ดันขึ้น เกียร์2ดันลงนะครับ แล้วก็เกียร์3ดันขึ้นเกียร์4ดันลงนะครับ พอครบ4เกียร์แล้วครับ ก็ทำการดีดตัวนี้ขึ้นนะครับ เป็น high นะครับ พอดีดขึ้นเป็น high แล้วเราก็ใส่เกียร์5เกียร์6แล้วก็เกียร์7แล้วก็เกียร์8นะครับ สำหรับ เกียร์ ฟูลเลอร์แบบนี้ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ในขณะที่กำลังขับอยู่ครับ ความเร็วสูง อย่าดีดลงนะครับเนี่ยตัวนี้อย่าดีดลงนะครับถ้าดีดลงอันตรายแน่ครับเกียร์หลุดแน่ครับ รอบเครื่องต้อง ต่ำกว่า50 กิโลเมตรลงมาครับถึงดีดได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวทวนอีกครั้งนะครับ คือปกติ ปุ่มนี้ จะลงอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ เมื่อ รถเคลื่อนตัว เราก็ใส่1 2 3 4นะครับ พอครบ4ดีดขึ้น นะครับพอดีดขึ้นปลดมาเกียร์ว่างก็เป็นขึ้น5ขึ้น6 7แล้วก็8นะครับ สำหรับเกียร์รุ่นนี้เป็นเกียร์รถบรรทุกที่นิยมใช้กันมากนะครับ เพราะเป็นเกียร์ ใหญ่มากครับเฟืองใหญ่ อึดทนด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ระบบเกียร์รถบรรทุก ต้องใช้ลมนะครับนี่คือสายลมนะครับ ตรงนี้ฮะ สายลมมีลมเข้าลมออกนะครับ เกียร์ถอย ดันซ้ายให้สุดแล้วก็ดันขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งพิเศษ ดันให้สุดแล้วก็กดลง นะครับ นี่คือเกียร์ อินตันหรือเกียร์ฟูลเลอร์นะครับ 9 speed เดินหน้า แล้วก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือเกียร์รุ่นนี้ ถ้าเกียร์ถอยต้องการจะถอยเร็ว ดีดขึ้นได้นะครับ ดีดขึ้นเสร็จแล้วก็ ดันซ้ายสุดแล้วก็ ดันขึ้นให้สุดเลยครับ การถอยจะเร็วมากครับ ก็เปรียบเสมือน ถอยเกียร์5เลยนะครับ แต่แนะนำให้ใช้รถเบานะครับรถบรรทุกหนักอาจจะไม่มีกำลังเท่าไหร่นะครับ ไม่งงนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวอีกครั้งนะครับ ปุ่มนี้ต้องอยู่ล่างตลอดนะครับตอนที่รถจะไม่เคลื่อน พอเมื่อเคลื่อนตัวแล้วก็1 2 3 4พอ4ก็ดีดขึ้น ปลดออกก็เป็น5 6 7 8นะครับ นี่นะครับ ข้อดีของเกียร์ฟูลเลอร์เกียร์อินตันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่เคย ขับรถบรรทุกใช้เกียร์แบบนี้นะครับสำหรับท่านที่เป็นแล้วก็ ทำคลิปสอนน้องๆได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ